คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมถุงทรัพย์นะครับผมนะฮะถุงทรัพย์แห่งอัญมณีนะฮะผมนะจิวเวลรี่นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ แม่งเกมนี้ผมเรียกว่ากุ้งกิ้งแล้วกันนะฮะ ผมเห็นมันมีแต่ เนี่ยพวกนี้นะฮะ เรียกไม่ถูกนะฮะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดเก้านะฮะในช่องSLOTพาเพลินนะครับผม โอ้ยเนาะโอ้โหกระดิ่งเห็นป่ะกุ้งกิ้งเห็นป่ะกุ้งกิ้งเห็นป่ะผมบอกแล้วกุ้งกิ้ง ดอกนี้กุ้งกิ้งเต็มเครื่อง ลุงลังเต็มที่ครับผมนะ จัดไป เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอามันหน่อยนะฮะเอาหน่อย เอ้ยเอ้ยเอามันน่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาไม่จ่ายเลยเฮ้ยอย่าดูดิเฮ้ยอย่าดูเงินดิ โอ้โหจ่ายเงินผมหน่อยเถอะครับ จ่ายเงินผมหน่อยเถอะครับโอ้โหยังไม่จ่ายอย่างนี้ไม่ไหวนะเว้ยเฮ้ย ตาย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  โอ้โหกดทีแม่งดูดเงินอย่างกับ ดูดเงินอย่างกับดูดน้ำอะไรชิบหายเอาแล้วเออเฮ้ย โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหว่าวสะบัดเลยว่ะเฮ้ย ยึบเข้าไป สวย สวยหน่อยสวยหน่อย สวยหน่อย หมดเอาแล้วดูตรงนั้นน่าจะไม่รอด ปุ๊บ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 ไปดิเอา สวยครับผม เฮ้ย แตกนอกเฉยครับผมนะวัดพวกอากาศผมนะมาสวยๆนะฮะ12,000โอ้โห เฮ้ยบทจะแตกนอกก็แตกนอกมาว่ะเฮ้ยบทจะแตกนอกแตกนอกมาว่ะ บทจะแตกนอกนะฮะ เอองงเฮ้ยงงเฮ้ย <coughs> บทไม่แตกไม่แตกเลยนะฮะบทไม่แตกไม่แตกเลยนะฮะบทจะแตกก็แตกเอาแตกเอา เอ้ยผมงงเลยนะแบบนี้มาผมงงนะ อ่ะ auto ไป auto ไป50 รอบดิ auto ดูดวงก่อนนะฮะเออวัดดวงไม่ใช่เออถูกแล้ว เอา ยังจ่ายอยู่ ยังจ่ายอยู่ครับยังจ่ายอยู่ครับ ยังจ่ายอยู่ครับยังจ่ายอยู่ครับ auto ไปก่อนครับ แต่คือ auto ไปก่อนนะฮะ ไป ตามนี้นะตามนี้นะกุ้งกิ้งนะเอากุ้งกิ้งไปนะ กุ้งกิ้งก็ต้องเป็นกุ้งกิ้งนะ ลุกเข้าไป เอาไปสองรอบสุดท้ายไป แม่งเอ้ยไม่มีตัวช่วยเลยมาไม่เห็นผลเลยฮะกุ้งกิ้งมา เอาเพิ่มรอบอีกสองรอบเอาเพิ่มรอบอีกสองรอบ ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะไม่ช่วยอะไรเลยในความคิดผมนะไม่ช่วยอะไรเลย นะฮะไม่ช่วยผมเลย โอ้โห วายมาแบบนี้สามตัวอย่างนี้ ได้ไง มันได้ไหมไม่ได้ว่ะเฮ้ยโอ้โห เสียดายมากเลยนะฮะ มันกลายร่างน้อยไปนะฮะมันกลายร่างน้อยไป มันไม่กลายร่างอะดินะทุกคน ทำไมไม่ได้นะ โอ้โหเอ้า เฮ้ย auto แม่งดีอย่างนี้นี่เองนะผมนะตรงนี้ช่วงนี้ ก็ว่ามีคนบอกว่าเล่นหน่อย auto เฮีย auto auto 30 รอบ auto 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 อ๋อแบบนี้นี่เอง แต่การบางทีการกดมันก็ดีกว่านะ เราลุ้นอะ auto แม่งคอมทั้งคอมเขาประมวลมาแล้วใช่ โอ้โห เครื่องตู้ เกมประเมินผลมาแล้วอ่ะเราก็ไป auto ไปเกมมันอีกเอ้า มันจะตกป่ะวะอย่างเงี้ยดูดิดูดิโอ้โห เฮ้ย อะไรดีวะ ฮะ จะเอาไงอะจะเอาไงก็เอา กดไปก่อนแล้วกัน โอ้โหนี่ครับผมนี่แตกนอกอีกแล้ว12,000สวยๆ มาอย่างดีครับผมมาอย่างดีครับ เอ้าเฮ้ย โอ้ยบทจะมาเฉยวะเฮ้ยบทจะมาเฉยเอ้าเข้าฟรีอีกโอ้โห โคตรตะบักอะบักโคตรโคตรโคตรจะบักเลยนะบอกให้เลยบักโคตรเลย บักมากๆอะวันนี้ บักมากๆครับ บักออกเลยอะ เออเอมาสวยเอมาสวย เปลี่ยนเอมาสวยนะเอเปลี่ยนมาสวยเลยเปลี่ยนมาสวยเปลี่ยนเอมาสวยเปลี่ยนเอมาสวยเอ้ย ขอให้เปลี่ยนเอมาสวยไง โอ้โห มันไปเปลี่ยนไกลเกินไป เปลี่ยนมาใกล้ๆหน่อยฮะเปลี่ยนมาใกล้ๆหน่อย สวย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 แล้วสวยแล้ว สวยแล้ว แหละ นี่แหละครับผมนะฮะการเปลี่ยนที่ดีครับผมนะฮะคือการเปลี่ยน คือการเปลี่ยน Y แบบนี้นะครับผมนะคือการเปลี่ยนมาให้ได้ Y อย่างนี้นี่เอง นี่แหละครับผมที่ผมต้องการเลย เอาท้ายเอาท้ายเอาท้ายแจ่มงามเอาท้ายแจ่มงามนี่ไงล่ะครับเต็มจอ เราท้ายไม่หมูนะครับเราท้ายไม่หมูนะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะแตกนอกแตกในเละเทะนะจบสวยๆนะฮะขอจบที่ 49,000 ฮะเลขกลมๆเลยนะฮะ 49,000 พอดีเลยใครอยากตามใต้คอมเมนต์เลย